สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้จะพาไปทาน Plant Based Chef Table กันที่นวลตอง Smart Organic Farm กันนะคะ ฟาร์มนี้นะคะเขาจะตั้งอยู่ที่อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่จ้า ด้านในพื้นที่กว้างใหญ่มากนะคะ เขาจะมีสวนผักผลไม้ฟาร์มไก่ ทั้งหมดจะเป็นแบบออร์แกนิกหมดเลยจ้า ซึ่งวัตถุดิบต่างๆที่ผลิตได้จากฟาร์มนะคะ เขาก็จะนำมาเป็นส่วนประกอบให้กับ Chef's Table ของเราในคืนนี้ค่ะ ได้เวลาละเข้าไปข้างในกันดีกว่า ว้าวเขาจัดโต๊ะไว้ให้เราสวยงามอลังการมากนะเธอ ปอลอวัตถุดิบที่อยู่ข้างนอกนะคะ เขานำมาแปรรูปขายด้วยจ้ามัลเบอรี่หรือว่าลูกหม่อนนะคะ มีทั้งแบบสดแล้วก็เอามาทำเป็นแยมด้วยค่ะ ไข่ไก่อารมณ์ดี พริกแซบแบบยกสวน เห็นเมนูแล้วหิวมากค่ะ เริ่มเลยค่ะเชฟ มาเริ่มต้นกันด้วยเครื่องดื่มเรียกน้ำย่อยเบาๆนะคะ จานแรกทาร์ตผักรวมมอสซาเรลล่าชีส ยำมัลเบอรี่รสชาติสุดแซ่บ และนี่คือเชฟพี่นวลตองเจ้าของร้าน ต่อกันด้วยเกี๊ยววัชพืชราดน้ำต้มข่า ตามด้วยผัดกระเพราแบบวีแกน พักเบรกกันสักหน่อยด้วยมัลเบอรี่ซอเบต์ยังไม่จบนะคะ นี่คือมัสมั่นถั่วต่างๆ แล้วก็ข้าวเกรียบถั่วจ้ะ เธอฉันขอบอกว่าไม่เคยทานอาหาร plant based ที่ไหนอร่อยเท่านี้มาก่อนในชีวิตค่ะ นี่คือความสัตย์จริง ตบท้ายด้วยไอศกรีมกะทิคาราเมล ใครสนใจเรียนเชิญที่นวลตอง Smart Organic Farm จ้า